ซัยยิดอิบรอฮิม ระอีซี่นะครับเป็นประธานาธิบดีที่โลกให้ความสนใจมากกว่าหลายๆคนที่ผ่านมาเพราะท่านนั้นเป็นประธานาธิบดีที่มีความสนิทสนมกับท่านผู้นำและเป็นประธานาธิบดีที่มีลักษณะแข็งกร้าวต่อศัตรูและอ่อนน้อมต่อมิตรหรือเป็นประธานาธิบดีสายเหยี่ยวที่ค่ายอนุรักษ์นิยมนะครับให้การสนับสนุน ก่อนที่ท่านนะครับได้ดำรงตำแหน่งเนี่ย ท่านก็มีประวัติอย่างยาวนานนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอว่าท่านเคยดำรงตำแหน่งอะไรบ้างเพราะผมได้ฟังข่าวได้ฟังการบรรยายไลฟ์สดบ้างแล้วก็ได้ติดตามข่าวไทยบ้างค่อนข้างที่จะนำเสนอ เกี่ยวกับบุคลิกภาพเกี่ยวกับคุณสมบัติของท่านในด้านลบนะครับอยากจะฝากเป็นเกร็ดความรู้ถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ท่าน จริงๆแล้วนะครับสายที่เราเรียกกันว่าสายปฏิวัติจ๋าเนี่ยในสื่อ สากลเนี่ยที่เราเรียกว่าสายปฏิวัติจ๋าหรือสายอนุรักษ์นิยมเนี่ย ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่สภาพิทักษ์การปฏิวัติเนี่ยรับรอง7ท่านด้วยกันถูกไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยมีการถอนตัวออกไปนะครับและเหลือเพียงแค่5ท่านก็คือถอนตัวออกไป2ท่านด้วยกัน ดังนั้นเนี่ย ทั้ง4ท่านทั้ง4ท่านนะครับขออภัยนะครับถอนตัวไป3คนเหลือทั้งหมด4ท่าน ใน4ท่านนี้3ท่าน ค่ายอนุรักษ์นิยมให้การสนับสนุน หรือสายปฏิวัติ ที่เราเรียกกันว่าสายปฏิวัติในลักษณะจารีตเนี่ยให้การสนับสนุน3ท่านด้วยกันส่วนท่านที่4เนี่ยหรืออับดุลนาเซรเฮมมาตีเนี่ยสายปฏิรูปนะครับให้การสนับสนุนถ้าจะมองในรูปแบบการเมืองและการปกครองเนี่ยเท่ากับว่า สายอนุรักษ์นิยมนะครับที่เราเรียกกันว่าเป็นสายปฏิวัติจ๋าเนี่ย เข้าไปตัดคะแนนกันถึง3คนนะครับท่านผู้ชม ในขณะที่อีกสายหนึ่งอีกค่ายหนึ่งที่เป็นค่ายปฏิรูปที่ว่า เลือกตั้งชนะมาหลายสมัยด้วยกันเนี่ยส่งสนับสนุนเพียงแค่เฮมมาตีคนเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะมองในลักษณะเวทีทางการเมืองแล้วถือว่า อีก2คนด้วยกันไปตัดคะแนนซัยยิดอิบรอฮิมซะมากกว่าแต่ค่ายนะครับ ของปฏิรูปเนี่ยส่งเพียงแค่คนเดียวแต่กลับได้คะแนนเสียงเพียงแค่2 ล้าน 4เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเหมือนกับประชาชนชาวอิหร่านเนี่ยเบื่อหน่ายนะครับกับกลุ่มที่เข้าไปครองอำนาจจากการสนับสนุนของค่ายปฏิรูปนิยมซะมากกว่านะครับ เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้นำสูงสุดนะครับ ได้ออกมาเมื่อวันซืนในวันเลือกตั้งนะครับวันที่ 18เนี่ยท่านผู้นำสูงสุดได้ออกมาขอบคุณประชาชนนะครับและบอกว่า ชะตากรรมของประเทศนี้นั้นขึ้นอยู่กับประชาชนและชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในการเลือกตั้งนี้เป็นสนามของประชาชนทั่วประเทศ หลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จและมีการนับคะแนนเสียงและมีการประกาศนะครับของกระทรวงมหาดไทยอย่างเป็นทางการท่านซัยยิดอิบรอฮิม ระอีซี่ได้ออกมาแถลงการขอบคุณประชาชนและเพื่อนที่ลงสมัครด้วยกันท่านได้กล่าวนะครับโดยสรุปว่าผมจะตั้งรัฐบาลที่มีความมุ่งมั่นบนอุดมการณ์การปฏิวัติและจะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันทุกอย่างซึ่งก่อนหน้านี้นะครับท่านก็ได้ปราบปรามอย่างหนักอยู่แล้วนะครับ